สวัสดีค่ะทุกคน เพ่ยนะคะ วันนี้เพ่ยจะมาพูดถึงการเตรียมตัวเตรียมยาเพื่อที่จะถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่าตัวเองเป็นโควิดหรือญาติคนรู้จักเป็นโควิดและต้องทำการ Home Isolation อ่าจะต้องเตรียมยาอะไรบ้างเนาะเอ่อเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คนเป็นโควิดติดเชื้อโอไมครอนเนี้ยประมาณก็จะค่อนข้างเยอะโรงพยาบาลจะมีความเต็มตอนนี้ก็จะมีมาตรการว่าจะมาทำ Home Isolation กักตัวอยู่ที่บ้านอ่าแต่ในผู้ป่วยที่เป็นแบบอาการไม่ได้รุนแรงเนาะไม่ได้มีเชื้อลงปอดหรืออะไรเงี้ยก็สามารถทำ Home Isolation ได้โดยแค่ตรวจเชื้อจากตัว เอ ที เค แล้วผลเป็นบวกก็ทำการกักตัวเลย เจ็ดถึงสิบสี่ วันอ่ะมาเริ่มดูก่อนนะยาที่ควรจะมีก็จริงๆก็คือตามอาการน่ะนะก็จะเป็นปกติอาการของคนที่เป็นโควิดโอไมครอนประมาณนี้ก็จะเป็นไข้น้ำมูกไอเจ็บคอเนาะยาที่เตรียมนะก็จะมี อย่างตัวแรกเลยถ้ามีอาการไข้เนาะยาพาราเซตามอลซึ่งยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมก็จะ มีหลายยี่ห้อเลยจะกินตัวไหนก็ได้ปกติยาพาราเซตามอลเนี่ยกิน หนึ่งถึงสอง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเมื่อมีอาการไข้แล้วก็ไม่กินติดต่อกันเกินห้าวันเพราะว่าถ้าเกินห้าวันคือควรจะมีความไข้หรือการปวดเนี่ยจะต้องลดลงแล้วนะและถ้าเกินห้าวันกว่านี้ก็อาจจะมีผลต่อตับได้ต่อไปเนาะก็จะเป็นตัวน้ำมูกถ้าคนไข้มีอาการมีน้ำมูกเนี่ยยาก็จะเป็นกลุ่มของคลอเฟนิรามีนตัวถ้าคลอเฟนิรามีนเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ง่วงหน่อยนะอ่าแต่ถ้ากลุ่มอื่นๆยาลดน้ำมูกกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะมีหลายตัวเช่นกลุ่มลอราทาดีนกลุ่มเซทิริซีนเลโวเซทิริซีนเอ่อมีเดสลอราทาดีนอะไรกลุ่มพวกนี้ก็จะใช้ในเรื่องของการลดน้ำมูกได้เหมือนกันก็จะกินเป็นกลุ่มวันละเม็ดนะหลังอาหาร ถ้าคนไข้มีอาการไอ ถ้าเป็นลักษณะของไอแห้งก็อาจจะใช้ในกลุ่มยาที่มีตัวยาเด็กโตเมโทแฟนผสมอ่าบางร้านอาจจะมีเด็กโตเมโทแฟนเดี่ยวแต่แล้วก็บางร้านก็อาจจะเป็นสูตรผสมก็ได้เนาะตัวนี้ก็ถ้าเป็นเนี่ยก็จะกินหนึ่งเม็ดเช้าเที่ยงเย็นหลังอาหารเมื่อมีอาการไอเนาะ แล้วก็ถ้าคนไข้มีเป็นเสมหะเนาะก็จะมียาละลายเสมหะค่อนข้างหลากหลายอาจจะมีทั้งเม็ดเป็นซองชงน้ำดื่มมีเป็นเม็ดฟูละลายน้ำดื่มก็มีเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นเม็ดเนี่ยเม็ดก็จะมีกลุ่มคาร์โบซิสเตอีนบรอมเฮกซีนอย่างเงี้ยก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง เม็ดเช้าเที่ยงเย็นหลังอาหาร เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นพวกกลุ่มซองละลายน้ำดื่มจะเป็นอะเซทิลซิสเตอีนเนี่ยอะเซทิลซิสเตอีนจริงๆมีหนึ่งร้อยมิลลิกรัมสองร้อยมิลลิกรัมหกร้อยมิลลิกรัมถ้ากินหกร้อยมิลลิกรัมอ่ะนะก็กินวันละซองเลยวันละซองหลังละลายน้ำดื่มเนาะถ้าเป็นเม็ดฟู่เนี่ยเม็ดฟู่ตัวนี้ก็เป็นอะเซทิลซิสเตอีนหกร้อยมิลลิกรัมเหมือนกันก็กินละลายน้ำวันละเม็ดนะ ต่อไปเมื่อกี้มีไข้น้ำมูกไอแห้งไอเสมหะเนาะ ถ้าเจ็บคอเมื่อกี้พาราใช้ได้ แล้วก็เจ็บคออื่นๆก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มของสมุนไพรพวกฟ้าทะลายโจร ซึ่งฟ้าทะลายโจรก็จะมีสองแบบอะเนาะ ก็จะมีแบบที่เป็นฟ้าทะลายโจรปกติทั่วไปกับเป็นแบบสารสกัด ฟ้าทะลายโจรสารสกัดแอนโดกราโฟไลน์เนาะ ถ้ายังไงอะเราก็ดูที่ตัว ที่เขาเขียนว่ามีสารแอนโดกราโฟไลน์อย่างเงี้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราก็คิดเทียบก็ได้อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่ามีสารแอนโดกราโฟไลน์เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแคปซูลก็อยู่ที่ฟ้าทะลายโจรอยู่ที่สามร้อยห้าสิบมิลลิกรัมพอคูณเข้าไปเนี่ยหนึ่งเม็ดก็จะมีสารแอนโดกราโฟไลน์อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้าห้า มิลลิกรัมหรือประมาณสักหกมิลลิกรัมเงี้ยแล้ววันหนึ่งอ่ะกินหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมอย่างเงี้ยก็ก็จะกินเยอะหน่อยอาจจะประมาณ เก้าถึงสิบ เม็ดต่อมื้อก็คูณเช้าเที่ยงเย็นไปอย่างนี้เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างตัวนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นมีสารแอนโดกราโฟไลน์ หกเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้พอคิดเทียบก็จะประมาณ สิบแปด หนึ่งแคปซูลมีสารแอนโดกราโฟไลน์อยู่ที่ประมาณ สิบแปด มิลลิกรัมก็อาจจะกิน อ่าสามเม็ดเช้าเที่ยงเย็นประมาณนี้ให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมหรือบางยี่ห้ออาจจะเขียนมาเลยว่ามีสารแอนโดกราโฟไลน์ยี่สิบมิลลิกรัมอย่างเงี้ยถ้ายี่สิบมิลลิกรัมก็กินหนึ่งร้อยแปดสิบก็กินวันละเก้าเม็ดสาม สาม สามอย่างเงี้ยเนาะคือถ้าเป็นลักษณะของการรักษาโควิดเนาะแต่ถ้าเป็นไอเจ็บคอธรรมดาทั่วไปอ่ะก็กินตามข้างขวดตามตามข้างขวดข้างฉลากที่เขียนเอาไว้ได้เลยนะ ถ้าคนไข้บางคนมีภาวะเหนื่อยเพลียหรือมีภาวะท้องเสียร่วมก็อาจจะมีการกินเกลือแร่ได้เกลือแร่พวกกลุ่ม โอ อาร์ เอส เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของซองชงชงน้ำแล้วจิบเรื่อยๆทั้งวันอืมก็วันหนึ่งเนี่ยกินประมาณ สี่ถึงห้า ซองได้อ่า ถ้าชงแล้วค้างยังไม่หมดค้างเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือทิ้งแบบนั้นเนาะเกลือตัวเกลือแร่นี่ก็กินได้นะอันนี้ก็จะคร่าวๆของการรักษาที่แบบยาที่เอ่อตามอาการว่าควรจะมีนะนอกเหนือจากนี้ถ้าสมมุติว่าจากจะใช้เป็นกลุ่มของสเปรย์พ่นคอถ้ามีอาการเจ็บคอก็ใช้ได้ในท้องตลาดก็มีหลากหลายอาจจะจำเป็นต้องใช้หรือไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เพราะมันก็ไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบอะไรที่ที่แนะนำว่าต้องใช้ขนาดนั้นเนาะก็จะเป็นตัวเสริมหรือถ้าจะกินวิตามินซีเสริมก็ไม่ติดเพราะวิตามินซีจริงๆก็ในเรื่องของเอ่อดูแลภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็พอได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวแบบรักษาโควิดอะไรซะโดยตรงเนาะ เนี่ยยังไงก็ตามเดี๋ยวพี่เพื่อสรุปอีกทีนึงสิ่งที่ต้องมีตามอาการอ่าหรือถ้าคิดไม่ออกก็ประมาณตามนี้นะ ลดไข้พารานะลดน้ำมูกอาจจะเป็นคลอเฟนิรามีนหรือจะเป็นกลุ่มอื่นๆลอราทาดีนเซทิริซินเฟกโซเฟนาดีนได้หมดนะมีตัวแก้ไอถ้าไอแห้งเนาะเด็กโตเมโทแฟนสูตรเดี่ยวสูตรผสมได้เนาะหรือยาจิบอะไรก็ได้ได้หมดถ้าสมมติจะช่วยบรรเทาอาการการไอได้เนาะมันก็จะมีละลายเสมหะพวกกลุ่มเม็ดกลุ่มน้ำกลุ่มชง คาร์โบซิสเตอีน บรอมเฮกซีน อะเซทิลซิสเตอีนนะ ได้เนาะ ถ้ามีจะ กินเป็นกลุ่มฟ้าทะลายโจรนะ ก็จะมีเป็นแบบทั่วไปกับเป็นแบบเข้มข้นนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะ ตัว สารสกัดแอนโดกราฟไลน์ด้วยวงเล็บ เนาะ แล้วก็มีพวกกลุ่มถ้าเพลียท้องเสียเกลือแร่จัดไปนะ นอกจากนี้ถ้าแต่ถ้ายังไงอ่ะ ถ้าโรงพยาบาลพิจารณาแล้วว่าต้องใช้ฟามิพิราเวียเนี่ย การได้ยาฟ้าทะลายโจรนี้ก็อาจจะหยุดเอาไว้ก่อน เพราะมันมีผลกับตับเหมือนกันเนาะ หรือยังไงก็แจ้งแพทย์ แจ้งแพทย์ แจ้งเภสัชว่า เออ จะใช้ยากลุ่มไหนอะไรยังไงก็ปรึกษากันได้นะ คุยกันโดยตรงนะ ว่าจะต้องใช้ยังไง โอเค หวังว่าจะได้มีได้ความรู้กันเนาะ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเอง ถ้ามีปัญหาอะไรยังไง หรือมีเงื่อนไขมีโรคประจำตัวปรึกษาแพทย์เภสัชกรก่อนทุกครั้งนะ โอเค วันนี้เพื่อนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย